บ่มีกินนะบ่
สวัสดีครับพี่น้องครับ มีคำถามจาก เอฟ ซี ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ ถามเข้ามานะครับ ว่าสายพานนะครับ สายพานตู้นวดนะครับ ตัวนี้มันเป็นหยังคือขาดดูแท้นะครับ อันนี้ก็สิอธิบายให้ฟังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตอบไปในในแชทนะครับ ก็อาจสิเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่นะครับ แล้วก็พี่น้องทางบ้านหลายคนก็บางคนก็อาจสิอยากรู้นะครับ อันนี้ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นคลิปเว้าสู่ฟังนะครับ การที่เอ่อสายพานเนี่ยมันขาดดูนะครับ พี่น้องครับก็หนึ่งแหละครับเราก็ต้องใส่สายพานนะครับ ที่มันเป็นของศูนย์นะครับ ที่มันเป็นของคูโบต้านะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวเอ่ออันเฮ็ดหยังล่ะหัวหน้าคือเฮ็ดดังแท้ฮะอืมแม่นหยังแล้วนะ
สิล้างกรองน้ำ
เคาะเคาะสิล้างกองบ่
ล้างกรองน้ำมัน
อันอันนี้รถปลาอ่างครับ อันเอามาเชียงเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำมันนะครับ พี่น้องครับเจ้าของเก่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้ดูแลนะครับ น้ำน้ำนะครับ
ล้างกรอง
นี่ตะกอนครับ เอาเข้าเรื่องอันของเฮาต่อครับพี่น้องครับ
เจ้าเอาไม้เลยเจ้าเริ่มเจ้าบ่ต้องมาเริ่มเริ่มกองเลยเจ้าเอาไม้เลยเจ้า
บัดนี้สายพานนะครับ สายพานก็ควรสิเป็นสายพานของของศูนย์นะครับพอพอเฮาได้สายพานศูนย์มาแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันสิเป็นตัวต้นกำลังของของตู้นวดเลยนะครับ สายนี่นะครับเฮาจำเป็นต้องใส่ของที่ดีที่มีคุณภาพ นอกจากของของศูนย์แล้วผมก็ยังบ่เห็นของยี่ห้อใดที่ว่ามันสิซ้ำของศูนย์นะครับพอเฮาซื้อเป็นของศูนย์มาแล้วนะครับเฮาก็ต้องมาเบิ่งเอ่อตัวมันสิมีตัวเตตัวนี้นะครับ นี่ครับสองนี่ครับสองมันสิมีเอ่อตัวขึ้นสายพานนะครับ สายพานตัวนวดตัวนี้นะครับ เบิ่งลูกปืนลูกปืนตัวนี้นะครับ มันมันแตกมันหยังบ่นะครับนี่มันหมุนได้ปกติของมันบ่นะครับคันมันบ่หมุนได้ตามปกติมันก็เฮ็ดให้ให้สายพานเนี่ยเฮาก็ขาดเร็วคือกันนะครับพอมันหมุนปกติแล้วนะครับเฮาก็มาเบิ่งความเอียงของของตัวลูกกลิ้งนะครับถ้าเกิดลูกกลิ้งตัวนี้นะครับ มัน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 บ่ตรงนะครับ มันก็เฮ็ดให้สายพานนี่ขาดได้ง่ายคือกันครับพี่น้องครับบาดเทื่อนี้เฮาหลักๆนี่มันมันก็สิมีประมาณนี้แหละครับ พี่น้องที่ว่ามันสิเฮ็ดให้มันให้มันขาดดูนะครับ แล้วก็บันเทื่อนี่ตัวนี้ก็ยังปกติแล้วเนาะตามที่ผมบอกมาแล้วก็มาเบิ่งตัวพี่แหล้วครับ พี่น้องครับ เริ่มไล่ขึ้นมาแล้ว อ่าลูกปืน เพลาตัวนี้นะครับ
เอากล้องไปล้างนะครับกล้อง
มันมันแตกหรือมันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์บ่นะครับ
ล้าง
ตัวนี้มันก็สิพ่วงไปหาฝั่งพุ่นนะครับ มันก็สิมาดึง ดึง ดึงชุดนวดนะครับ ทั้งหมดนะครับ
ล้างเราจะได้เห็นหน้าที่
รวมถึง
สีแดงๆมัน
รวมถึง อันใดที่มันหมุนได้ในรถนะครับ มันสิมาตัวนี้แหละครับสิเป็นผ้าตัวผ้าไป ถ้าเกิดตัวนี้มันฝืดนะครับ ลูกปืนในพวกนี้มันมันฝืดมันแตกเนี่ยมันก็อาจสิ มีผล เฮ็ดให้สายพานขาดได้ง่ายคือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ารถแต่ละคนเนี่ยมันมันก็บ่คือกันนะครับ
รถแต่ละคัน
ปัญเอ่อรถรถแต่ละคันปัญหามันก็บ่คือกันนะครับ แต่ว่าหลักๆมันเนี่ยเราก็ต้องเช็คตัวนี้แหละครับ ตัวลูกกลิ้งมันนี่แหละ อืม ถ้าเกิดเราก็เบิ่งนำแนวพวกฝาครอบไอ้ครอบ พวกนี้มันนะครับ มัน มันเบียดมันหะมันหยังบ่นะครับ ก็หลักๆกับประมาณนี้นะครับสำหรับสายพานที่มันขาดไว้นะครับสำหรับสายพานตัวนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เอามาตอบคำถามซื่อๆนะครับ ก็พากันไปเบิ่งรถเจ้าของนะครับคัน แต่ต้องมันเกิดปัญหาพุ่นละครับ มันจึงสิฮู้จักครับ อันพวกนี้นะ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ขอ สร้างบอย กะศิลาไปซ้ำนี่ ขอสมขอขอสมสมรถต่ออีกนะครับ